สวัสดีครับพบกับปราชญ์แม่โจ้นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมา ตัดยอดเอบิวนะครับ เอบิวซึ่งผมทำ รีวิวไป สองสาม คลิปแล้วนะครับเป็นผลไม้ที่ปลูกง่าย ติดลูกง่ายนะครับไม่ถึงหนึ่งปีก็ให้ผลผลิตนะครับลูกเป็นสีเหลืองทองนะครับ ต้นไม่สูง เดี๋ยวจะมาแนะวิธีการ ตัด แต่งยอดเพื่อไม่ให้สูงนะครับเพราะว่า พอไม่สูงเนี่ยมันก็จะติดลูกค่อนข้างที่จะเร็วนะครับชุดนี้นะครับ ดอกนะครับ ออกค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว จริงๆไอบิวเนี่ยเป็นผลไม้ที่ให้ผลผลิตเร็วนะครับหกเดือน แปดเดือนหนึ่งปีประมาณนี้นะครับหกเดือนบางครั้งติดดอกแต่ว่า ลูกยังไม่ ติดเท่าไหร่นะครับประมาณสักแปดถึงแปดเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยครับก็จะให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในกลุ่มของลำไยคิดตันนะครับ จะเริ่มให้ผลผลิตอยู่ที่ประมาณสองปีสองปีครึ่งถึงสามปีสองปีเป็นต้นไปนะครับลำไยคิดตัน นะครับ แต่เอบิวเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วกว่านะครับผลไม้สองตัวนี้นะครับจากการปลูกครับปลูกง่ายไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเลยนะครับ เป็นผลไม้ทางเลือกที่ค่อนข้างที่จะปลอดสารเคมีนะครับ ตัวนี้นะครับ ผลเนี่ยเนื้อข้างในนะครับค่อนข้างจะหวาน ใช้ช้อนตักรับประทานได้เลยนะครับ นะครับ ชุดนี้ก็ใกล้ครบจะ หนึ่งปีนะครับ ก็ผมปลูกช่วงต้นปี อันนี้ก็ใกล้ครบปีละแต่ก็ให้ผลผลิตเร็วนะครับ ผมจะตัดนะครับยอดเนี่ยครับตั้งแต่ ต้นเล็กนะครับ ก็ผมตัดยอดไปประมาณ สองถึงสาม รอบชุดนี้ก็คือมันจะเริ่มให้ดอก ติดดอกหมดแล้วนะครับเราก็จะ บางทีเราเสียดายเราไม่ต้องตัดก็ได้นะครับแต่ถ้ามันสูงเกินนะครับ เนี่ยครับ ตัดออกนะครับเปิด นะครับ เปิดปลายยอดนะครับ เพราะว่าไอบิวเนี่ยเวลาเป็นดอกนะครับมันเป็นตั้งแต่เนี่ยครับ กลางกิ่งครับจนสุดปลายยอดเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ พอเราตัดนะครับลักษณะการตัดยอดเนี่ยพอมันแตกแขนง นะครับแตกแขนงหรือแตกกิ่งตัวนี้ขึ้นมาใหม่เนี่ยกิ่งนี้ก็จะ ติดดอก นะครับเวลาเราตัด ตัดออกไปนะครับสูงเกินนั่นแหละอย่างนี้สูงเกินเนี่ย นะครับจริงๆเนี่ยเราต้องตัดก่อนหน้านี้แล้วนี่พอสูงเกินเนี่ยมันก็จะไปเป็น ดอกเป็นลูกอยู่ด้านบนนะครับ นี่ เดี๋ยวอันนี้ให้ติดลูก อพอกิ่งสูงเนี่ยพอมันติดลูกเนี่ยน้ำหนักมันเยอะกิ่งมันจะห้อยลงมานะครับเดี๋ยวเราให้กิ่งนี้ห้อยขึ้นมาแล้วเราค่อยมาคลิปยอดของต้นนี้เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ ไม่ ค่อยติดลูกเนี่ยต้นนี้เหมือนต้นนี้ผมตัด แต่งคลิปยอดหลายครั้งมันก็เลย ทำให้ต้นมันต่ำแล้วก็พร้อมที่ติดลูก ต้นนี้นะครับ เราตัดประมาณครั้งสองครั้ง แล้วปล่อยนะครับ ให้มันขึ้นแล้วก็จากนั้นไม่ได้ตัดต้นนี้ต้องอ่าเนี่ยครับลักษณะยอดเนี่ย เราตัดเลยนะครับยอด เหมือนที่ผมตัดก็คือตัดหนึ่ง มันก็จะแตกออกใหม่มาประมาณสองถึงสามยอด นะครับ เหมือนถ้า หลายท่านที่เพิ่งปลูกใหม่นะครับอายุ ยังไม่ถึง หกเดือนนะครับ เนี่ยเหมือนลักษณะต้นนี้เขาคือยังไม่พร้อมที่ให้ดอกขณะนี้เราสามารถ นะครับ ตัดยอดได้เลย ความสูงนะครับครั้งที่แล้วเราตัด ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนะครับอันนี้ก็คือ สูงเกินตอนนี้เราก็บล็อกไว้ประมาณสัก อ่าเอาสักเมตรยี่สิบ เมตรยี่สิบ ครับ ขออภัยนะครับถ้าภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะวันนี้ไม่ได้พาขาตั้งกล้องมาแล้วก็เข้าสวน มา อ่าแต่ง พวกขนุนกับจำปาดะ ครับ นี่เลยนะครับเราตัด ปลายยอดลักษณะนี้เดี๋ยวมันก็จะแตก ครับแตกออกมานะครับตามันก็จะแตกจาก นี่เลยนะขั้วของใบตัวนี้นะครับ พอมันแตกออกมาเยอะเนี่ย มันก็จะออกดอก พอหลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะให้ปุ๋ย ครับถ้าเราอยากให้ติดลูกเดี๋ยวเราก็ให้ปุ๋ยได้เลย นะครับเหมือนที่เราตัดเนี่ยเหมือนบอกคือถ้าเราตัดหนึ่งมันก็จะแตกออกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วแต่กิ่งพอขึ้นมาสูงอีกนะครับถ้าเราไม่อยากให้สูงอีกอันนี้มันแตกละตัวนี้เราก็ตัดอีกนะครับตัดที่ยอดอ่อนๆอย่างนี้ครับมันจะแตกได้เร็วและก็ ง่ายนะครับ การตัดเนี่ยเนี่ยตัดระหว่าง แก่กับอ่อนเนี่ยเราตัดที่อ่อนเนี่ย อัตราการแตกเนี่ยเยอะกว่า นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต้นนี้ต้นหนึ่ง นี่นะครับตัดที่ใบอ่อนๆยอดอ่อนๆนะครับต้นนี้ยังไม่ติดลูก ยังไม่ติดดอก แต่ก็เริ่มเห็น ตุ่มมาจาก ลำต้นแล้วนะครับ สูงแล้วอันนี้ก็ บล็อกไปเลย นี่นะครับ แล้วก็ตัดในลักษณะเท่านี้ก่อน พอมันติดลูกลูกก็จะมีน้ำหนักพอลูกมีน้ำหนักเนี่ยกิ่งมันจะห้อยเองโดยตามธรรมชาติ เนี่ยต้นนี้ก็ ติดดอก อันนี้ดอกยังยังไม่บานนะครับต้นข้างล่างจะบานเยอะกว่า นี่ครับผลนะครับพอมันเริ่มติดผลเนี่ย กิ่งจะมีน้ำหนักมันก็จะพากิ่ง นะครับน้ำหนักลงมา เราแต่งตั้งแต่ต้นเล็กนะครับ มันจะ ทำให้ ต้นของเราไม่สูง นะครับแต่ถ้าเรามาแต่งในต้นที่ ใหญ่แล้วนะครับ บางครั้งเวลามันติดดอกเนี่ยเราก็ เสียดายนะครับ ไม่กล้าตัด จริงแล้วตัดให้ต่ำลงได้เลยนะครับเนี่ยต้นนี้ต้นนี้ก็เดี๋ยวยังไม่ออกดอกเราบล็อกให้หมดเลยนะครับ นี่ก็คือต้นนี้ที่ ติดลูก เอาไปชิมแล้ว ดอกก็จะออกตลอดนะครับ ครับนี่เลยนะครับสองต้นแรกก็เป็นพุ่ม เราก็จะแต่งนะครับให้มัน อ่าปลูกนิดนึงกิ่งนะครับกิ่งบางกิ่งที่มันอยู่ข้างในเกินนะครับ เล็กๆอ่ะแล้วก็แต่งออกให้มันโปร่งเพื่อให้มันโดนแดดได้ดีนะครับ วันนี้ก็พามาดู การตัดยอด เอ บิว นะครับเพื่อไม่ให้ต้นมันสูงนะครับบางคนไปปลูกต้นสูงเป็นสองเมตรแล้วไม่มีกิ่งไม่ติดลูกนะครับแต่ถ้าเราตัดให้มันตัดยอดให้มันต่ำนะครับมันก็จะติดลูกเร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับวันนี้ปราชญ์แม่โจ้พันไม้ก็ ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะครับผมช่องปราชญ์แม่โจ้พันไม้ครับสวัสดีครับ